เอาละครับวันนี้พวกเรานะฮะชาวสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดชุมพรวันนี้เราก็ขึ้นมาสำรวจบนเขาพางเราอีกหนึ่งครั้งนะฮะหลังจากที่เราห่างเหินไปสักพักหนึ่งนะวันนี้เราถือว่าโควิดกำลังมา เข้าประเทศไทยแต่พวกเราไม่ยุ่งกับโควิดแล้วฮะเพราะตอนนี้เราหนีขึ้นป่าขึ้นเขาแล้วผู้คนก็ไม่มากมายนะฮะเราไม่อยู่เมืองแออัดแล้วเราเริ่มมาหา ธรรมชาติวิวทิวทัศน์ของแต่ละที่ของจังหวัดชุมพรเพื่อว่าในการท่องเที่ยวบ้านเราจะได้พัฒนาไปอีกอย่างหนึ่งตรงไหนที่คิดว่าไปท่องเที่ยวแล้วคนมันเยอะคนมันแออัดก็ลองเปลี่ยนทัศนคติดูลองขึ้นเขาขึ้นป่าดูนะฮะซึ่งชุมพรเรามีจุดท่องเที่ยวบนเขาเนี่ยก็มีตั้งหลายที่นะฮะอย่างเช่นดอยตาปังนะฮะป่าเขาเขียวห้วยป่าใหญ่นะครับทุกที่ ก็ถือว่าไปได้หมดนะฮะยังมีเขาหมื่นชนีเอ่ยนะฮะยังมี เขาพางนี่ที่เราอยู่นี่นะฮะแล้วก็ยังมีเขามัดซีนะฮะ ยังมีเป็นสิบเขานะฮะที่พวกเราสามารถจะเดินทางท่องเที่ยวได้นะวันนี้นะฮะเขาพางเราเปิดประกายมาตั้งแต่ที่เราเริ่มทำกันมานะฮะณวันนี้เขาพางเปลี่ยนไปแล้วนะฮะมีผู้คนมาพักทุกคืนอย่างเมื่อคืนนี้ฮะเราก็ได้สอบถามนักท่องเที่ยวแล้วเมื่อคืนก็มีอยู่เต็นท์5หลังคูณด้วย5คูณด้วย4ไปก็ประมาณ10เกือบ20ท่านนะฮะเดี๋ยวนี้ก็มีกองฟางก็คนขึ้นมานั่งได้อะไรได้เคยขึ้นมาก็จะมีรถโฟร์วินขึ้นมารับส่งนะฮะอยู่ข้างล่าง แล้วก็วิว360องศาท่านไม่ต้องพูดถึงข้างบนนี้จะมีห้องน้ำบริการนะฮะแล้วก็มีน้ำเป็นหมื่นๆลิตรอยู่ข้างบนนะฮะลานจอดรถสะดวกสบายเส้นทางที่เราขึ้นมาตอนนี้นะฮะก็ได้การร่วมไม้ร่วมมือกับชุมชนชาวบ้านนะฮะแล้วก็ร่วมกับป่าไม้อนุรักษ์ก็ช่วยๆกันผ่อนปลนบางสิ่งบางอย่างขึ้นไปในกฎระเบียบนะฮะก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวในพัฒนาในเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติณวันนี้นะฮะเราก็ถือว่าเปิดตัวเต็มที่ นะฮะแหล่งท่องเที่ยวของเราก็ ต้องบอกเลยว่าวิวสวยงามจริงๆนะฮะเราสามารถเห็นป่าอันเขียวขจีมีตั้งแต่ ต้นปาล์มยางนะฮะซึ่งเราจะเห็นไปได้เลยว่ามัน วิวทิวทัศน์ที่เราจะเห็นแบบนี้หายากมาก ในอากาศโอโซนนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปเข้าเมืองให้มันแออัดนะฮะ ในยุคโควิดนี้ท่องเที่ยวธรรมชาติขึ้นบนป่า เที่ยวบนเขานะฮะ เรามีหลายๆที่ให้ท่องเที่ยวในบริเวณจังหวัดชุมพรนะครับมากันได้นะฮะเราต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกดอยทุกเขานะฮะสามารถขึ้นได้นะฮะบางที่อาจจะอยู่ในเขตอนุรักษ์บ้างอะไรบ้างก็ ยังดีว่าผ่อนปลนให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาแต่ไม่ได้ให้เอาขยะมาทิ้งไม่ได้ให้มาแผ้วถางป่าหรืออะไรมาดื่มด่ำธรรมชาติมาเช็คอินมาถ่ายรูปนะครับ ขึ้นมาเที่ยวมาชมได้นะฮะ ณตอนนี้ที่เราอยู่ก็จะมีรถขึ้นมาอีก2คันเนี่ย นะฮะก็ถือว่าแหล่งท่องเที่ยวบ้านเราเปิดไปเต็มที่แล้วนะก็เชิญชวนนะฮะใครที่คิดว่ากลัวโควิดด้วยอะไรก็มาชุมพรนะฮะ เราเป็นเมืองที่มีระยะทางที่ยาว200 กิโลนะฮะแล้วก็มีป่าเขาลำเนาไพร เยอะแยะเลยฮะชายทะเลก็กว้างยาวถึง222 โลนะฮะก็ ท่องเที่ยวได้ทุกอำเภอทุกสถานที่นะฮะแต่ละที่ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์จุดเด่นๆดังๆทั้งหมดแล้วนะครับก็ เชิญชวนนะฮะนักท่องเที่ยวถ้าลองคิดไม่รู้จะไปไหนคุณนึกถึงจังหวัดชุมพรนะฮะมาหาข้อมูลที่จังหวัดชุมพรนะฮะที่ศูนย์ข้อมูลของสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวก็อยู่ตรงสี่แยกทางรถไฟนะฮะเข้าไปหาข้อมูลที่นั่นเราก็จะมีหมดช่วงนี้จังหวัดชุมพรนะฮะวันนี้จนถึงวันที่26เราก็ยังมีงานกาชาดของจังหวัดชุมพรที่มีอยู่แต่ไม่ต้องกลัวฮะมาที่นี่ระบบคัดกรองของหน่วยงานภาครัฐนี่เข้มแข็งมากนะครับมีจุดคัดกรองมีการเว้นระยะห่างในการเที่ยวงานอะไรเพราะพื้นที่มันกว้างพื้นที่มันเยอะมากไม่ต้องกลัวการเดินเบียดเสียดแออัดนะฮะก็ถือว่าคุณมาแล้วคุณปลอดภัยแน่นอนท่านผู้ว่าการันตีได้สสจ.การันตีให้ได้นะฮะว่าท่านมาไม่ต้องกลัวว่าจะติดโควิดหรือติดอะไรแน่นอนนะตอนนี้ชุมพรเราก็ปลอดกับโควิดนะฮะนี่ยามเย็นนะฮะบรรยากาศคุณจะเห็นนะสองฝั่ง ด้านตะวันออกคุณก็จะเห็นขุนเขาไปจนถึงขุนเป็นถึงทะเลด้านตะวันตกคุณจะเห็นขุนเขาทะลุไปจนถึงพม่านะฮะ ตอนนี้ดูนะฮะรถใหม่ๆรถคันเป็นโฟอย่างเดียวนะฮะที่ขึ้นมาได้นะครับ ก็ถือว่าเข้ามาท่องเที่ยวบนนี้ได้วิวสวยบรรยากาศดีต้องมาที่เขาพางเท่านั้นนะฮะ รถตรงนี้รถโฟวินนะฮะอันนี้ก็มีโตโยต้านิสสันก็ขึ้นได้ทุกยี่ห้อนะฮะให้คุณเป็นโฟเท่านั้นแล้วคุณก็จะมาดื่มด่ำ ขึ้นมาใช้เวลาไม่เกิน10 นาทีคุณถึงแล้วยอดเขาจากตีนเขาถึงยอดเขานะครับ แล้วคุณจะเห็นวิวธรรมชาติอากาศโอโซนแต่อากาศบนนี้นะฮะณเวลานี้เราอยู่กัน 17:30 30 นาทีก็อากาศเย็นนะ ถือว่าอากาศเย็นสบายแบบว่าชุ่มฉ่ำนะฮะยิ่งช่วงนี้ด้วยบรรยากาศดีมากนะฮะ นี่คือบรรยากาศท่องเที่ยวบนเขาพางท่องเที่ยวธรรมชาติท่องเที่ยวด้วยวิวสูดโอโซนที่ดีอากาศที่ดีเพราะว่าเราการันตีได้แถบนี้มันแทบจะไม่มีโรงงานนะฮะฉะนั้นเรื่องอากาศเรื่องธรรมชาติเรื่องวิว เรื่องความบริสุทธิ์โอโซนการันตีได้ว่าที่นี่ชัวร์ 100% นะครับ